และเขาไม่รู้จะกินอะไรไม่ใช่เขาจะได้ไปต่อคิวบ้าง
เปล่าไม่ใช่ ทอดไปทอดไปทอดมาเหลือเท่านี้
ไม่แซวไงว่าหมดไวๆ
หยิบได้เลยนะคะ ที่เราน้ำจิ้มแล้ว หยิบได้เลยค่ะ หยิบได้เลยนะคะได้น้ำจิ้ม หยิบได้เลยนะคะ ได้เลยค่ะ
กระทะสุดท้ายแล้วเหรอ
หมดแล้วนี่แหละ
กระทะสุดท้ายแล้ว
หยิบได้เลยนะคะกระทะสุดท้ายแล้วค่ะ
พี่ไผ่5 ลูก
เป็ดเต้า
ปิดเตาแล้ว
แล้ว ไม่น้ำจิ้มนี่ค่ะ มันก็ขยันตกเนาะ
เอาไว้ดึงมาให้
หยิบได้เลยนะคะ
ถ้วยหนึ่งยังไม่ได้ชิมเลย ลูกชิ้นอะ
หมดแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะยังไม่หมด
ไอ้ผัดไทยเนี่ยที่ตั้งหน้า
น้ำจิ้มไหมคะ
นะคะวันนี้นะคะ Ramida Garden นะแจกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ไม่โอ้ไม่ให้ก๋วยจั๊บเรากินเลยเหรอ
หมดแล้วนะคะ
เขาไปแล้วเขาหมดไม่ทันเหมือนกันเขาจะกลับแล้ว เขากลับแล้วที่เราเอาลูกชิ้นให้เขาอะ
เหรอ
น้ำจิ้มไหมคะ
พี่ไผ่คำนวณดีๆนะเหลือมีเด็กน้อยต่อแถวอีก
ยาก พอ
หมดแล้วนะคะ
จบที่พี่เสื้อขาวอ่ะได้เลย
หมดแล้วนะไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ
ถุงมันแหกหมดแล้วแม่ซอส